วีรพรรณคลินิกสาขาขอนแก่นสวัสดีคนไข้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คนไข้เสริมซิลิโคนอะไรขนาดเท่าไหร่คะ
โมติว่าค่ะ450กับ
425 ซีซีนะคะวันนี้ก็เป็นต่างไซส์นะคะ
ค่ะ 425 ค่ะ
ก็จะเป็นโมติว่าไม่มีชิปนะคะ 450 ซีซีกับ 425 ซีซีนะคะ
ค่ะ
คนไข้ศึกษาหาข้อมูลจากที่ไหนมาบ้างคะ
ในเพจค่ะ
ในเพจนะคะ เคยมีเพื่อนหรือคนรู้จักทำที่นี่ไหมคะ
ไม่ค่ะ
ทำไมถึงตัดสินใจเลือกวีรพรรณคลินิกคะ
เราก็ดูรีวิวมาแล้วก็
เข้ามา
เข้ามาปรึกษาค่ะทำอยู่นี่
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ อาการหลังการผ่าตัด มีอาการเจ็บเหมือนสิบล้อทับไหมคะ
ไม่ค่ะ
มีอาการเวียนศีรษะไหมคะตอนนี้
ไม่ ไม่ค่ะ
โอเค รบกวนคนไข้ฝากอะไรถึงคนไข้หลายๆท่านที่อยากเสริมหน้าอกหน่อยนะคะ
อ่าครั้งแรกก็กลัวนะคะแต่ว่ามาทำที่นี่ได้เลยค่ะไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บ